นี่นะพอคุณไปโหลดตัวเกมมาคุณจะได้ตัวเกมแบบนี้นะ อ่าคุณก็คลิกเข้าไปกดรันนะ คุณก็เลือกไทยนะแล้วก็กดโอเคนะคุณก็ทำต่อคุณก็เลือก ได ไดที่มันแบบ ที่คุณมีอยู่นะแล้วก็กดทำต่อไป ซึ่ง ผมติดตั้งไปแล้วอะ ไม่รู้ว่าไฟล์มันอยู่ที่ไหน ตอนนี้ไดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็กดทำต่อ ทำต่อไปแล้วก็กดติดตั้ง จะเป็นอย่างนี้นะ ซึ่งผมติดตั้งไปแล้วนะ เมื่อติดตั้งได้แล้วก็ เราจะมีการล็อกอินอย่างนี้ฮะแล้วก็เข้าเกมสตาร์ทเราจะอัพ patch ใหม่นะครับ ก็ประมาณว่า ติดตั้งใหม่ทั้งหมดนะฮะ ก็ ไปดูที่เราโหลดเอาไว้นะ เอาตัวเกมอย่างนี้ ไทยทำต่อ ต่อไปเรื่อยติดตั้ง ผมมาอยู่ที่ไดดีตรงนี้นะ ไดดี Netmarble Thailand นะ เสร็จแล้วก็ให้เข้ารหัส เขาจะอัพ เขาจะอัพแพท เสร็จแล้วก็เข้าเกม
เอาต้องไปไหนอ่ะ เอา มาไหนเติมไม่เหรอ
นี่คือการเลือก Channel นะครับ ในการกดตรงนี้นะ Channel เลือก Channel ที่คุณต้องไป เข้าไปอะไรอย่างนี้นะ นี่เพื่อคลิก คลิกจอยนะฮะจะเข้าไปที่ห้องที่มันมีอยู่แล้ว นี่การแข่งเดี่ยว การสร้างห้อง แบบนี้
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะท่านคนสร้างสบายตัว